ย้ำเตือนกันอีกครั้งนะคะสำหรับภัยหลอกลวงในรูปแบบของการลงทุนนั่นเองนะคะเป็นมิจฉาชีพค่ะที่มักจะแอบอ้างการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนสูงนะคะหวังจูงใจให้เหยื่อเนี่ยหลงเชื่อ ซึ่งสุดท้ายแล้วก็หลอกให้ต้องสูญเสียเงินเป็นจำนวนมากค่ะ อย่างกรณีที่เกิดขึ้นล่าสุดค่ะคนร้ายเนี่ยก็เป็นหนุ่มเทรนเนอร์อดีตทหารต่างชาติเขาบอกว่ารูปหล่อหน้าตาดีนะมาหลอกสาวไทยให้ลงทุนธุรกิจทิพย์ค่ะพบว่าทำมานานกว่า 10 ปีแล้วค่ะ โดยทางตำรวจปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจนะคะก็เข้าจับกุมนายโอนูหรือว่าไรอันกุนเกอร์นะคะอายุ 43 ปีชาวตุรกีคือไปจับได้เนี่ยที่คอนโดแห่งหนึ่งในซอยพิบูลอุปถัมภ์ย่านห้วยขวางนะคะในความผิดฐานฉ้อโกงจากการหลอกลวงให้ผู้เสียหายร่วมลงทุนในธุรกิจเสริมความงามแล้วก็ธุรกิจคาแคร์ค่ะก็จะอาศัยรูปร่างหน้าตาดีความเชื่อใจนะคะทำให้เหยื่อเนี่ยหลงเชื่อโอนเงินให้แต่ว่าหลังจากนั้นก็จะติดต่อไม่ได้อีกและเมื่อตรวจสอบเนี่ยก็พบว่าได้มีการขายกิจการให้กับคนอื่นไปนานแล้วจากการสืบสวนของตำรวจเนี่ยก็พบว่านายไรอันมีประวัติเป็นอดีตทหารเก่าปัจจุบันเนี่ยทำอาชีพเป็นเทรนเนอร์ส่วนตัวค่ะแล้วก็พักอาศัยอยู่ที่คอนโดดังกล่าวจึงเข้าทำการจับกลุ่มแล้วก็นำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.อุดมสุขแต่ว่านายไรอันยังปฏิเสธข้อกล่าวหานะคะทางนี้หากใครที่เคยถูกหลอกในลักษณะเดียวกันนี้ค่ะทางตำรวจเนี่ยเขาฝากมาบอกนะคะว่าให้ไปแจ้งความดำเนินคดีหรือสามารถแจ้งเบาะแสเพิ่มเติมได้ที่นะคะ thaipoliceonline.com ค่ะ